เอา Happy birthday
โอ้เกียวแม่ยุ้ย happy birth กำลัง ได้เหรอลูก นี่ไงแม่ยุ้ย happy birthday หนูนี่ลูก
จักสีเอาอีหยังก็หอบเอาหอบเอาโลดตะเสือ
นี่แม่ยุ้ย happy birthday นี่
ผ้า
จะก็ให้เพื่อนพ่อมูก็ได้
เอาให้โลด
อ่ะนี่ล่ะ
ใส่ได้บ่แต่ว่าคือจังมันหน่อย
ก็เป็นสองถุงบอกแม่
ซื้อตัวหน่อยค่ะ
หน่อยอยู่บ่
ได้ก็ได้แต่เหี่ยวนี่ล่ะ
ฮะ
นี่แกะให้หน่อย
ไม่ซื้อเผื่อ
เออมันจะกินนะข้างล่างเนี่ย
แต่ว่าซื้อร้อยสี่สิบ
บ่อย่ามันใหญ่โพดหน่อยอยู่บ่ต้องนี่
เออ พอดีนั่นล่ะ
พอ
คุณมาเห็ดคือเถอะ
พอดีแล้ว
กิน
เออ
ตอนนี้
ไหมลูก
ก็ยังมาซื้อมาพอด
แพรวพราว
กินอะไรกินตุนีไหม
พอดี
มันก็ดีอยู่แต่มันใส่บ่ได้โดน
แพรวพราว
ฮะ
เธอจ่ายค่าโต๊ะไปแล้วบ่
ไผ่
ค่าโต๊ะเธอจ่ายจักบาท
จ่ายหมดแล้วจ่ายหมดแล้วสี่พันหก
คือสั่งคือว่าเอาสูตรมันคือมีหาหนึ่ง
อะไรลูกเอานมเหรอ
เอาเอาไว้หนาไปที่หา
อ๋อ
เดี๋ยวเอานมไหมครับ
ว่ามันมีส่ำนี้ฉันเลยสิวีนหั้นนะ
เอาเอาเอาตุนไปเวฟให้แน่ต้อง
นี่ไงไข่ตุ๋นนี่
เอาตุนไปเวฟให้แน่อะ
ฮะ
เมื่อกี้นี่บ่หูว่ายามันบ่กินก็เลยบ่ทันเวฟเวฟไม่ให้แน่เอาตุนนะลูกเนาะ
เออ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  ฮะ
ตุนตุนนะ
บ่ต้องตำบักหุ่ง
ตุนไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เจ้าคือว่าสิใส่ได้บ่
ครับก่อน
บ่เดะจักกุ้งดองอยู่ไสดอกบ่เห็นแต่
เอาแบมือแบมือ
เอ๊ะมันได้
ตำนี่ยังบ่
ส่งนี่สิใส่ได้
อยู่
ถามแม่ภูอ่ะ
อยู่แต่ว่าเสื้อ
มันเก่งใส่ได้อยู่
พี่เอาให้แม่ภูเมื่อเช้าเนี่ย
เออนี่เพื่อน
แต่ว่าเสือนี่มัน นี่ซ้ำนี่ ได้ซ้ำนี่สิ สีแดงมันโตน้อย
อ่าวาง มึงมาจะใส่มึงหลับเหรอ
ไปซื้อของให้ลูก
โอ้ กะย้อนคือบริมาเป็นอันพระ
ไปซื้อของให้ลูกยังมา
ชักขีพยงพยานเนี่ยสะดอก
บ่ว่าบ่เห็นอีหยังนะหมู่เฮาก็มาบ่ทันคือกันยายตอบว่า
หูจักอยู่
ยายตอบว่าบ่ทันก็แล้วว่าหันว่าซั่น เออได้อยู่ดอก
แดดแดด
เออเจะได้หล่อมาก
เฮ้ยจังนะ อ่ะก้อยซื้อมา
เกียวครับ ชุดใครทำไมหล่อจังเนี้ย
ชุดใคร
ชุดใครครับ
ชุดเกียวเหรอคะ
ชุดเกียว
ใครซื้อให้ครับ
ขอบคุณครับแม่ยุ้ยด้วย
ใครซื้อให้ลูก
ไปดูสิ
ใครซื้อให้
อ่ะขอบคุณครับแม่ยุ้ยแม่ยุ้ย
เอ้า
ยิ่งจะอายฉัน
เป็นจังซั่นว่ะ บ่งั้นเว้ากันบ่งั้น
ตั้งแต่มาแล้วเห็น
มีกุ้ง
เว้ากัน
แม่กันหน้านี้
มีกุ้ง มีกุ้งดองนะเอาไหมอ่ะ
ก้อย
เอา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 
ช่วยมาหน่อย
เดี๋ยวไปบอกแม่ภูก่อนนะ
มาให้ของเล่นมา
เอาไห่บ่น้อยนี่ฮะ
ให้ของเล่นมาเร็วๆ
พี่ลิตาไปไหนพี่ลิตามาหรือยังลูก
นอนนั่นน่ะตื่น นอนหลับ
เอิญมากี่เลย ซื้อไม่มากี่อันใส่สีเขียวหมดแล้ว
เออ เออว่าสิโทรบอกอยู่แค่ตอบว่า
ไปซื้อมาให้ ชมพู่เขียว ใส่ได้ปะ
เออมา
แต่ว่าส่งก็เป็นตาใหญ่แท้
เท่าไหร่เข้ามากี่
แมนสื่อเพื่ออะไรเนาะ
ซื้อเพื่อไว้ไม่อย่างดอกใหญ่ไว้
ทั่วเอิ้น เกี่ยว
แต่ทั้งโตเกียวว่าหัวจะเอาแบบไหนก็หอบเอาหอบเอา
อาซันเดินไปไหนอ่ะ
ว่าจะสิแม่นบ่
เบิร์ดหมื่นหนึ่ง
อุ้ยเลิศ
หอบเอาหอบเอา
โอ้
เอาไปคั่วคุณเด้อไปให้ปลาเจียวคันคันแนวกินเดี๋ยวเอาไปให้ปลาเจียวเด้อจ้า แค่ภาพกับที่นั่งเบิ่งซื่อๆได้เฮ็ดบ่เป็น
ที่แรกว่าจะไปซื้อของเล่นนั่นซุ่มเหมือนพวกตุ๊กตา
เดี๋ยวรอก่อน
อันละหกพันเจ็ดพันก็คือว่าเฮ้ย
พ่อเสียบา
ซื้อหกพันเจ็ดพันซื้อเสื้อผ้าให้ลูกใส่ดีกว่านะก็เลยหอบเอาเสื้อผ้าหอบเอาหอบเอาไว้เก็บหมื่นหนึ่งเลยยังว่า
อีหลามันกี่ลูก
คือเนี่ยมันได้ใส่
แม่ยืดเสื้อนี้มาให้มาลองเบิ่งกันเด้อ
แมนที่แรกว่าจะซื้อของเล่นนั่นเล่นไปเล่นมากกับสิพังข้าวเดียว
อยู่ในห้องใหญ่ๆนี่เด้อ
นี่เหรอ หอม กินเหรอคะอุ้ย
แม่ขอหน่อยอันนึง
อุ้ย
ให้ให้ให้แม่ยุ้ยได้ไหม
ให้แม่โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้ พ่อเป็นมันอะไรเดียว
อันเดียวก็ไม่ได้หรอ
ว่ามา
เอาใหม่
อันเดียวก็ไม่ได้หรอ
อีกรอบนึง
เอาตังค์มา อันเดียวก็ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวขาวเขาเนี่ย มันอยู่กรุงเทพแพงขาวค่ะแพงคือคนกรุงเทพค่ะ
ขาวครับเรียนไปลอยอยู่
ในตาหลับ
นอนอยู่ท่าเดียวมันน่ะตื่นอยู่รับค่ะรับแน่
ศิลปินเป็นนักร้องคนใหม่ในวงแพรวพราวแสงทองค่ะ
คือจะได้ยินมาพอก็ไม่อยู่
จะตั้งใจตั้งใจเล่นค่ะอยากเข้ามา
ก็ได้ยิน
ซอยบอสอยากมาเฮ็ดงานกับบอสค่ะ
ตั้งใจนะลูกนะตั้งใจอยู่กันยาวๆแล้วก็ตั้งใจทำผลงาน
ค่ะ ค่ะ
ผลงาน ของหนูกับทำผลงานของวงผลงานของวงกับทำผลงานของหนูของทุกๆคน ตั้งใจทำงานนะคะบอสกับแม่ยุ้ยก็ดันเต็มที่เออต่างคนต่างช่วยอ่า
ก็แอบดีใจอยู่ที่ที่ได้มา
เออ
แน่นได้แน่นไปแล้วได้แอนมากก็แอบดีใจอยู่
เหมือนมาเหมือนว่าแบบว่ามา
เหมือนมาแทนกันได้เลยสินะเพราะว่าความสามารถอันเอ้ยกำนองกับบริต่างกันนะนะความสามารถ
มาสลับกัน ใช่ ก็เก่งหมดเลยทั้งน้องแนนน้องแอน
ทุกคนกับจริง
ปังๆค่ะขอให้เป็นปีที่ดีของหนูนะลูกนะ
อยู่ อยู่สร้างผลงานไปนานๆนะลูก
ค่ะ
เบิดสัญญาแล้วก็อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่บ่
เต้นไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ปังๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้งานแรก
งานแหลกแหกมัน
งานแรกเวทีงานแรกเออ ยังบักโซ
โอ้ย
บออันนี้ไล่ออก
กูได้ยินคำว่าพอ
อันนี้ไล่ออกอันนี้ไล่ออก
หูกูนี่ล่ะ
เอากับสิมาล่านี่ล่ะ
แม่
สิไปตั้งวงใหม่
เมื่อนี้เมื่อนี้มาสิมาล่าแม่ยุ้ยนะครับครับ
มึงล่าได้อยู่ตั้งอีนั่นล่าบ่ได้เป็นหนีไร
บอ
ออกคือว่าบาน
อ่ามาสั่งชื่อเสียงอยู่นี่ล่ะ
สู้ๆนะ สั่งอ่าสั่งผลงานไปน้ำกัน มีหยังกะเฮาปรับปรุงไปพร้อมๆกันอืมทุกคนในวงก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องฮักกันแพงกัน
นี่ยังกับคุยกันได้เบิร์ดสู่แนวสู่ยางนั่นล่ะอันใด
แมน เดี๋ยวสิค่อยฮู้ไปดอกว่าอยู่เออ
วันนี้เออกับปั๊บกันเอาคุยกันเอา
อ่า มาอยู่ร่วมกันแล้วก็สร้างผลงาน
ใส่นามสกุลแสงทองน้ำกันล่ะได้บาน
อ่าชื่ออย่างนั้นเบียร์อะไรนะเบียร์ เบียร์เบญจภาสแสงทองโอเคปังๆนะปังๆไปด้วยกันนะครับ
ไอเบี้ยคนเป็นรุ่นพี่จะเลย
เนาะ
เพราะว่าคนมาอยู่ก่อน ตา
มึงอยู่คนละวง
โอ้
มึงอยู่โซสินแล้ว
เออ
ระดับบอสแล้วเราอย่าง
แล้วรับบอลแล้ว
ได้ ไปหาเอาไป
มือนี้จ้างโซสินได้มือนี้
เออมื้อนี้มุเจ้าต้องมาคำนับบ่ข่อยได้เพราะว่าเราจ้างโซซินได้มื้อนี้
บ่แม่น มันขายเวลามาเกินชั่วโมงแล้ว
อ๋อเราไปให้น้องโตเกียวโอเค
จักรยานน้อยอะ
เออถือปั๊บแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วงเป่าเค้กก็ได้ลูกโอเคโอเค
เอาเอาไปไว้เอา
มันจ่ายตัวสินมาเท่าไหร่
เอาช่วงเป่าเค้กก็ได้
ถูกมื้อนี้จ้างโซซินมาดิ
สู้ไปเศร้าเซ็กแม่
แต่มามันไก่เราชั่วโมงแล้วปั๊บแล้วเออเข้าไปสอบ
ไปเป็นเจ้าภาพเพิ่นสั่ง
พี่แกจะต้องไปทำงาน
ที่คุยกันไว้กับบอลแก้วนี่สี่ล้านสองเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้
กีบ
ไปสอบให้หนัง
จ้ะพร้อมตอนไหนบอก
ไม่เป็นไร แต่ว่าแอนล่ะ
หนูหนูก็ไปเหมือนกัน
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ครับในลำดับต่อไปให้ทุกท่านอาราธนาศีลไปโดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านนะครับ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามเปพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามเปธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามเปสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยามเปพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยาม